คนเก่งเนี่ยอยู่ที่ไหนก็จะเป็นตำนานให้กับที่นั่นตลอดเลยนะครับโอ้ถือว่ามีรายงานข่าวที่เกือบจะช็อกเลยก็ว่าได้นะครับเขาก็ไม่อยากจะฝืนเล่นต่อเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บรายงานล่าสุดบอกว่าดาบิดซิลบาครับเจ็บที่ เอ ซี แอล หรือว่าเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าสอจะแขวนสตั๊ดแล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดียแลนติกนะครับรายงานบอกว่าดาบิดซิลบาครับมิดฟิลด์จอมเก่าของเรอัลโซเซียดาดเตรียมประกาศแขวนสตั๊ดหลังได้รับบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะครับ ดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีอย่างซิลบาเนี่ยซึ่งย้ายมาอยู่กับโซเซียดาดในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ได้รับบาดเจ็บในช่วงฝึกซ้อมเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาหากตัดสินใจเลิกเล่นจริงๆเนี่ยจะทำให้เขายุติเส้นทางค้าแข้ง สิบเก้า ปีนะครับ ซิลบาเริ่มต้นอาชีพกับบาเลนเซียนะครับลงสนามไปให้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดนัดยิงได้ สามสิบสอง ประตูแอสซิสต์ไป สามสิบหก ครั้งและคว้าแชมป์สเปนิชคัพในปี สองพันแปด จากนั้นเขาก็ไปเติบโตที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบ ซึ่งที่นั่นเองซิลบาถูกยกให้เป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับตำนานของสโมสรนะครับเมื่อลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไป สี่ร้อยสามสิบหก นัดยิงไป เจ็ดสิบเจ็ด ประตูแอสซิสต์ไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งและคว้าแชมป์ไป สิบสี่ รายการร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สี่ สมัยดาบิดซิลบาคนนี้ย้ายกลับมาในสเปนปี สองพันยี่สิบ ครับลงเล่นให้กับโซเซียดาดไป เก้าสิบสาม นัดทำไป เจ็ด ประตูแล้วก็ สิบแปด แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าตั๋วไปเล่น ยู ซี แอล หรือว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีหรือว่ารอบทศวรรษเลยนะครับนอกจากนี้ดาบิดซิลบายังเล่นให้กับทีมชาติสเปนไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัดยิงได้ สามสิบห้า ประตูคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบ รวมไปถึงแชมป์ยูโรในปี สองพันแปด แล้วก็ สองพันสิบสอง นะครับโอ้ถือว่าเป็นนักเตะระดับตำนานคนหนึ่งเลยนะครับเป็นนักเตะที่โอ้โหร่างกายดีมากๆนะครับ ข่าวเรื่องการย้ายทีมอะไรต่างๆไม่ค่อยจะหนาหูแล้วก็เป็นนักเตะที่มีวินัยระเบียบวินัยดีมากๆคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับดาบิดซิลบากัปตันทีมเก่าของแมนซิตี้ครับโมเนี่ยครับสุดยอดมากๆครับยอมใจ